เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนดิวะ พี่วุฒิ ผมว่าเราโทรแจ้งตำรวจก่อนดีไหม
ไม่แจ้งตำรวจบ้าเลยพี่น้องครับถ้าเผื่อไม่มีโจรขึ้นบ้านจริงแจ้งความเท็จนะพี่น้องครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดมันมีโจรขึ้นมาจริงๆแล้ว
มันก็คงขนของไปทุกอย่างยกเว้นไอ้ช้างเมียผมเพราะมันอุ้มไม่ไหว
มันจะมีลมเล่นอีกเหรอวะเนี่ยฮะ
เอ้า โธ่ทั้งต่อครับถ้ามันมีโจรขึ้นบ้านจริงป่านนี้มันแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปแล้วมันไม่ไลน์หาผมไม่โง่หรอกพี่น้องครับ
เออก็จริงนะเว้ยพี่ต่อคิดดูดิมันจะตามไอ้เตี้ยทำไมวะตัวเท่าลูกหมาทำอะไรโจรได้ไอ้นี่ก็หวงจังเลยเว้ย
โอเคทุกคนรออยู่นี่เดี๋ยวผมเข้าไปสืบดูและรีบออกมาพี่น้องครับ
เออเข้าไป
เฮ้ยหยุดเลยเตี้ยไม่ได้เด็ดขาดเลย กูขึ้นไปด้วยเกิดมึงขึ้นไปข้างบนแล้วตกลงกับเมียมึง ว่าไอ้เรื่องโจรขึ้นบ้านมันไม่มีจริงขึ้นมาจะทำยังไงฮะไม่ได้กูขึ้นไปด้วย
เออดีมึงสองคนขึ้นไปเลยส่วนลาเต้เดี๋ยวกูดูให้
ไม่ได้อีกอะมึงไม่น่าไว้ใจมานี่เลย
เอา
เดี๋ยวกูพาน้องลาเต้ไปด้วย
โอ้ย ถ้าเกิดมึงพาน้องขึ้นไปบนบ้านกูนะมีชีวิตกูได้ได้มวยมรณาแน่พี่น้องครับ
เออจริงเอาน้องลาเต้ไว้นี่มึงสองคนขึ้นไปไป ไอ้นี่
ไปเถอะนะเร็วๆ
เร็ว
อย่านะมึง
เออกูไว้ใจได้ เนาะ เร็วเร็ว อุ้ยตายแล้ว น้องลาเต้ใช้น้ำหอมกินอะไรเนี่ยหอมจังเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
จริง อืม
พี่ต่อคะ
อ๋อครับ
พี่ต่อลองหอมดูสิคะว่าหอมจริงไหม
นั่นไงกูชงแทบตายพี่ต่อเอาไปแดก
อยู่อยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้วอ่ะ
ดมกับหอมกลิ่นมันไม่เหมือนกันนะคะ ลองหอมดูสิคะว่าหอมจริงไหม
อ้าวจัดไปสิจ๊ะ อือหือหอมหอม
โอ้ยไอ้วอกมันก็อย่าเสียงดังได้ไหมถ้ามีโจรได้ยินเข้ามาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อู้พี่ต่อมึงจริงจังอะไรวะมึงคิดว่าโจรจะปล้นบ้านพี่อู๊ดจริงเหรอบ้านมันมีอะไรให้ปล้นวะ มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่เพื่อนนะเตรียมเลยนะเตรียมเพื่อนให้พี่ด้วยนะ
เบาๆเบาๆ เป็นไง นี่ไงกูบอกแล้วพี่น้องครับเป็นแผนของไอ้ช้างที่อยากให้กูรีบกลับบ้าน บอกแล้วมันหลอกกู
ทำไมวะพอลูกไม่อยู่บ้าน เมียมึงหิวอ่ะ
ใช่กูอร่อยมากมันช่วยไม่ได้จริงๆพี่น้องครับ อันนี้
โชคดีนะมึงติดแอร์ถ้าเป็นพัดลมแล้วก็มึงไม่ต้องโดนลมเลย
ชิบหาย ตามนั้นนะพี่น้องครับ มึงเลี้ยงเด็กกูกับไอ้วอกพี่น้องครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อู๊ด เอางี้ไหมวะ เดี๋ยวกูจะไปหาจ้างโจรมาปล้นบ้านมึงเอาปะ
จ้างโจรมาปล้นบ้านกูเออไอ้บ้างี้กูก็แพ้ กูกับไอ้วอกก็ต้องเลี้ยงมึงดิพี่น้องครับ
ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้ว
ยังไง
พี่ไม่ต้องออกตังค์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมจะให้ไอ้วอกเป็นคนออกโอเคปะ
แจ่มจันทร์เมืองพิจิตร ว่าแต่ว่า เราจะไปจ้างโจรที่ไหนพี่น้องครับและอีกอย่างนะน้องต่อแกว่าก็นั่งอยู่หน้าบ้านข้างล่างเลยครับ
ไม่ยากเลย งั้นพี่ก็ไปหลอกล่อไอ้สองตัวนั้นเข้าไปในครัวแล้วไปหาอะไรกินกันแล้วหลังจากนั้นผมจะให้โจรที่ผมจ้างมาเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วมาจับพี่ลูกน้ำมัดไว้ในห้อง
ชิบหายถ้าทำอย่างนั้นเมียกูตกใจช็อกตายทำไงพี่น้องครับ
ไอ้เตี้ยมันก็อยากให้เมียมึงตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ไม่เอาหาวิธีอื่นพี่น้องครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ ตบยาสลบเมียมึง พอเขาตื่นมาเขาจะได้ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรไง
เป็นวิธีที่ดีมากแต่ว่า เราจะหายาสลบมาจากไหนมึงมีเหรอพี่น้องครับ
ไม่มีอะ
เอ้า
กูมีแต่ยานอนหลับ
ผมมีครับ
อ้าวนี่ไงพี่เขามีใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงแฟนพี่ผมโปะยาสลบไปแล้ว
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้พี่ลูกน้ำเขานอนเถอะนะเขาจะได้พักผ่อนนะเราไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่า
ครับ
พี่ครับตามสบายครับ <laughs> บ๊ายบายครับ
เดี๋ยว จะไปไหน อยู่ก่อน
พี่ต่อค่ะ
ครับ
พี่ต่ออยู่คอนโดกับใครอะคะ
อ๋อกับน้องสาวครับ
แปลว่าพี่ต่อยังไม่มีแฟนใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนลาเต้เลยค่ะลาเต้ก็ยังไม่มีแฟน
อุ้ยตายแล้วเหมือนพี่เลยพี่ก็ยังไม่มีแฟน
พี่ว่าค่ะ
หืม
บอกทำไมอะคะลาเต้ไม่ได้ถาม งั้นก็แปลว่าลาเต้จีบพี่ต่อได้ใช่ไหม
โอ้ยนี่ลาเต้เชื่อพี่อย่าไปจีบพี่ต่อเลยพี่ต่อมันเด็กเยอะทั้งน้องนับก้าวยาดาเฟหมวยจูนหวานอุ้ยเพียบไปหมดเลย
ถึงพี่ต่อจะมีเด็กเยอะแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับใครไม่ใช่หรอคะ
เอ้า
งั้นก็แปลว่าลาเต้ก็เป็นตัวเลือกให้พี่ได้เหมือนกัน
อีนี่เลือกนักสู้ อืมแต่พี่ ไม่มีเลยพี่รักเดียวใจเดียว
เป็นไงบ้างวะพี่อุ๊ด
อ้าว
ไม่มีอะไรครับพี่น้องครับ
โอเค แล้วพี่ลูกน้ำอ่ะเป็นไงบ้าง
หลับครับพี่น้องครับ
นั่นแน่อย่างนี้แปลว่าไอพี่ยมมันก็ต้องเลี้ยงเด็กกูกับมึงสิวะอ้าวโทรตามเพื่อนเลยลูก
เออแล้วพี่ยมอ่ะ
ไอยมอยู่ข้างบนครับพี่น้องครับ
ฮะ
ไอ้วอก ขึ้นไปข้างบนกันไปหายมพี่น้องครับ
ขึ้นไปมาวะ
ไอ้ยมอ่ะมันให้กูมาตามมึงอะไปหาไอ้ช้างเมียกูไงมันจะแกล้งไอ้ช้างที่ทำให้มันเสียตังค์พี่น้องครับ
อุ้ยไม่เอาอ่ะถ้างั้นกูอยู่กับน้องลาเต้ดีกว่า
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด